สวัสดีครับ CHiiBii นะครับผม กลับมาพบกับคลิปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเวเว่นะครับกำลังจะ ออกเดินทางไป Lausanne นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Lausanne กับเวเว่เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กันเนาะห่างกันไม่นานมากนะครับเราก็นั่ง รถไฟ IR ก็คือรถไฟด่วนวิ่งข้ามจังหวัดเนี่ย ป้ายเดียวเท่านั้นใช้เวลา 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็ ไม่น่านานมากเนาะ จริงๆ Lausanne เนี่ยเป็นเมืองที่เราคิดว่าคนไทยน่าจะได้ยินชื่อค่อนข้างบ่อย เมื่อสมัยประมาณ 10-20 ปีที่แล้วน่าจะได้ยินชื่อบ่อยมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ ถูกทำลายสถิติด้วยชื่อซูริก ถ้าใคร get ก็คือเป็นคนไม่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่นี่ครับ Lausanne ตอนนี้มาถึงที่ Lausanne แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Cathédrale de Lausanne ก่อน ก็คือโบสถ์ Lausanne นะครับ เพราะว่าโบสถ์เนี่ยปิด 5:30 เนาะ เดี๋ยว กลายเป็นว่าถ้าเราเดินอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะต้องรีบมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไป ที่โบสถ์ก่อนเนาะแล้วค่อยเดินลงมานะครับ เราจะต้องไปสาย M2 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 เราก็จะขึ้น M2 จากสถานีโลซานแกครับ ไปลงที่ชิโคน M เบจา กัน นี่ทุกคนน่าจะต้องไปตรงเมโทรอ่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ นี่คนเขาหันไป โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย คน เมโทรที่ Lausanne สุดยอดมาก สุดยอดในที่หมายถึงว่า ออกตัวแรง จอดแรงมาก คือ MRT ในประเทศไทยก็คือ นุ่มนวลไปเลย ตอนนี้ก็คือ กำลังเดินตาม Google อยู่นะครับ นก มีคนมาโยนพิซซ่าทิ้งไว้ อย่านะ อย่ากระโจนนะ อย่านะ อย่านะ
ติดร้านปิดเงียบเลยนะ
ใช่
ลองขี้นก เดินมองพื้นด้วย
อุ้ยเขามีตลาดนัด
อ้าว ได้เจอหมวกแล้ว
นี่เขามีตลาดนัดของมือสองหรือเปล่าเฮ้ยแวะไปดูแวะไปดู ใช่มือสองไหมนะ คิดว่าน่าจะใช่มือสองนะ อ้าวจริงๆมีทางออกตรงนี้ด้วยเหรอ อ้าวความง่าว ทุกคน พักเรื่องโบสถ์ไว้ก่อน เราเห็นภาพวาดเขาอยากได้
เสียเวลาอยู่ตรงนี้2 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย
อยากได้ค่ะอยากได้ภาพ แพงแน่เลยอ่ะ แต่ภาพสวยมากเลยอ่ะ แล้วจะเอากลับยังไงวะ เอากลับบ้านไงอ่ะ ตรงนี้ทุกคนถ้าจำไม่ผิดก็คือมหาวิทยาลัย Lausanne นะครับแล้วก็ รู้สึกตอนนี้อาคารนี้จะเปลี่ยนไปเป็นพิพิธภัณฑ์ไม่ก็เป็นห้องสมุดไปแล้วเนาะ นี่ ถ้าใครรู้จักมหาวิทยาลัย Lausanne เคยได้ยินชื่อก็คือ ทุกคนภาพสวยจริงแต่ว่า เราไม่มีที่ว่างในกระเป๋าพอที่จะใส่ภาพแคนวาสทั้งใบแบบนั้นกลับบ้านได้อะ แม่ต้องส่งไฟเด็กแล้วนะ ซึ่ง <sighs> เสียดายแต่ว่าไม่เอาก็ได้เพราะว่ากลับไปกับว่าจะไปซื้อ ไพ่ทาโร่อีกสักประมาณ 4-5 ชุด ทุกคน ขนาดเราโกงด้วยกัน นั่งเมโทรขึ้นมา2ป้ายแล้วนะ ยังต้องเดินขึ้นเขามาอีกอ่ะ โอเคไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โบสถ์นอเทอร์ดามแห่ง Lausanne เริ่มก่อสร้างในปี 1170 กว่าจะเสร็จก็ล่วงไปถึงปี 1275 แต่เดิมโบสถ์ถูกสร้างตามสไตล์คาทอลิก แต่ผลจากการปฏิรูปศาสนาทำให้ต้องปรับเปลี่ยนภายในใหม่ตามแนวทางโปรเตสแตนต์ที่เน้นความเรียบง่าย จึงมีการปิดบังลวดลายที่ประดับประดาตามโบสถ์แบบเดิมเอาไว้ ต่อมาในศตวรรษที่ 18 และ 19 ได้มีการบูรณะใหม่ และศตวรรษที่ 20 ก็ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ ซึ่งเปิดเผยให้เห็นภาพเขียนลวดลายต่างๆที่ประดับประดาเอาไว้
สองครั้ง
ก็ดูแลได้
อุ๊ย ทุกคนครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็จะโกรธแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงแถวๆริมทะเลสาบแล้วนะครับ ซึ่งแลนด์มาร์คแต่ละจุดของเราจะอยู่แถวๆนั้นเนาะ ไปกันเถอะ
ลาดวายแล้ว
เก็บร้านกันหมดแล้วอ่ะทุกคน เราไม่ได้ซื้อรูปเลย แต่ว่า ซื้อก็เอากลับไม่ได้ดิ โอเค เราลงเมโทรกัน ทุกคนลงเมโทรสาย M2 นะครับ มาลงที่สถานีอูชิโอลิมปิกได้เลยนะ ไม่ว่าจะมาจากตรงไหนนะครับ จะมาจากสถานี Lausanne ใหญ่ก็มาลงตรงนี้ได้เลยนะ
บนเพดาน
นี่นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของทะเลสาบจีนีวาเนาะ ซึ่งถ้าอ้อมไปมุมนั้นนะ ก็จะเป็นจีนีวานะครับ ถ้านั่งเรือไปฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นฝั่งฝรั่งเศสละ อันนั้นจะเป็นเมืองเอเบียงเลบาน เอเบียงเลบานนะครับ ก็คือเมืองที่เขาผลิตน้ำแร่เอเบียงนั่นเองอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ นั่งเรือไปได้นะ ใช้ Swiss Travel Pass นั่งไปได้ฟรีนะครับ แต่เราไม่นั่งเนาะทุกคนเรามีคำแนะนำนะครับ อย่าไปยุ่งกับห่าน เพราะนี่เคยพูดคำว่ากะเพราห่านแถวมหาลัยนะครับ เคยพูดคำว่ากะเพราห่านใส่ห่าน ปรากฏว่าห่านบินไล่เลย บินไล่กวดต้องหนีอะไรเงี้ย เป็ดด้วยเหมือนกัน เคยพูดคำว่ากะเพราเป็ดใส่นะ วิ่ง <laughs> มาทุกคนตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ Château d'Ouchy นะครับ ที่เดินผ่านสวนไม่ใช่อะไรก็คือเดินผิด ก็คือนึกว่าจะต้องเข้าสวน จริงๆก็ไม่ต้องเข้า เดินอ้อมก็ได้ แต่ว่าเดินมาตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตาม Google อีกแล้ว แล้วไปปักหมุดตรงกลางปราสาทด้วย ก็เลยเดินมาทางนี้ จริงๆเดินอ้อมริมทะเลสาบก็ได้ นี่ทุกคน นี่คือ Château d'Ouchy นะครับ ปราสาทกุชชี่ ย้อนแสงนิดนึงเนาะ ต่อไปจาก Château d'Ouchy นะครับ มาตรงนี้ ตรงนี้ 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 เดินไป เดินไปกัน โรงแรมที่มีธงนั้นไหมนั่นก็เป็นอีกสถาน นั่นก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญ ทุกคน เป็นไปตามที่พ่อหมอเมจิโอสวิตบอกไว้เป๊ะว่าแดดจะออกตอนช่วงบ่ายแก่ๆนี่ก็ไม่แก่แล้วนะ นี่6 โมงเกือบ6 โมงเย็นละ ก็คือแดดออกจัดมาแล้วจ้า แต่ยังดีที่ลมพัดแต่ว่าแดดออกจัดขนาดนี้ ระวังผิวไหม้นะจ๊ะ ทุกคนตรงนี้นะครับก็คือโรงแรมเนาะ แต่ว่ามีความสำคัญนะครับ โรงแรมนี้ชื่อว่า Beau-Rivage Palace
จะไปถ่าย
ทุกคนเดินริมทะเลสาบเจนีวามาเรื่อยๆจะเจอนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์โอลิมปิกเนาะ ก็จะพูดถึงการจัดการแข่งกีฬาโอลิมปิกตั้งแต่ครั้งแรกมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่คิดว่าจะต้องเดินขึ้นบันไดขนาดนี้นะเนี่ย ในภาพมันดูเรียบนี่นะ เราโดนภาพถ่ายหลอกอีกแล้วอะเนื่องจากว่า ตัว เนื่องจากว่า ตัวพิพิธภัณฑ์ต้องเดิน บันไดขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ ก็เลยไม่ขึ้นแหละขี้เกียจ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่สวนนะครับ ซึ่งสวนเนี้ย คิดว่าคนไทยหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพแหละ ว่ามา Lausanne ก็ต้องมาที่เนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปกัน เมื่อเดินเลยบ้านตรงตะกี้ไปแล้วนะครับ ตรงวิลล่าโอลิมปิกเนี่ย เราก็จะเจอสวนที่ชื่อว่า Parc du Nonantoux นะครับ ตรงนี้ก็จะมีความสำคัญ สำหรับคนไทยอยู่2จุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยว เราน่าจะต้องขึ้นไป มีทางลาดงั้นขึ้นทางลาดแล้วกัน มา จะอธิบายให้ฟังน้ำพุนี้เนี่ยเขาอยู่ในบันทึกของสมเด็จพระพี่นางนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นที่ ครอบครัว ของท่านเนี่ย มาอาศัยอยู่ที่วิลล่าวัฒนา ซึ่งอยู่ที่ Lausanne นะครับ เขาก็บอกว่ารัชกาลที่9เขาชอบน้ำพุนี้มาก หรือว่าจำคล้ายๆครอบชาวว่าชอบมาเล่นแถวนี้มากนะครับ ซึ่งลิง3ตัวก็คือ ปิดตา ปิดหู ปิดปาก คือ ไม่ดูสิ่งที่ไม่ดี ไม่ฟังสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม ซึ่งคตินี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะ ที่ญี่ปุ่นก็มีนะ นิโก้โทโชคุไปดูได้ มีเหมือนกัน ต่อมานะทุกคน จากน้ำพุลิง3ตัวตรงนั้นน่ะ เราก็เดิน ลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอสิ่งหนึ่งที่ คนไทยน่าจะตื่นตาตื่นใจ ทุกคนเราอยากจะบอกว่า ณจุดไฮไลท์ถัดไปเราคาดหวังว่าจะเจอคนไทยที่นั่นนะ เพราะว่า คิดว่าคนไทยที่มาเที่ยวละแวกนี้หรือว่า ตั้งใจที่จะมา Lausanne คือจะต้องมาจุดเนี้ย นั่นทุกคนเห็นยังวิงวังวิงวัง นั่นคือ ไทยพาวิเลียนศาลาไทยนั่นเองครับ ภาษาฝรั่งเศสก็คือ Pavillon Thaïlandais เดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
Pavillon Thaïlandais ศาลาไทยในสวนเลอเนอนังโต เป็นศาลาทรงไทยศาลาไม้แบบจัตุรมุข มียอดมณฑปแหลมสูงรวม 16 เมตร ใช้ไม้เนื้อแข็งและไม้สัก สร้างตามแบบไทยโบราณ ปิดทองประดับกระจกเขียนลายรดน้ำ ในปี 2009 สมเด็จพระเทพได้เสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดศาลาไทยแห่งนี้
ทุกคนศาลานี้ก็เป็นอนุสรณ์สถานที่ สร้างขึ้นฉลองครบรอบของราชครบ 60 ปีเนาะแล้วก็ฉลองครบ 75 ปีความสัมพันธ์ไทยสวิสนะครับ อันหนึ่ง ไม่ค่อยมีใครเดินมานะยกเว้นคนไทยเอาจริงๆ ทุกคนถ้าจะให้ครบสูตรคนดีอีกจุดหนึ่งที่จะต้องไปก็คือวิลล่าวัฒนานะครับ วิลล่าวัฒนาเนี่ยเป็นบ้านพักสมัยก่อนนู้นเนาะลอง ไปศึกษาประวัติดูนะครับลองเอาชื่อไป search ดูก็ได้วิลล่าวัฒนาเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเองว่าคืออะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ย วิลล่าวัฒนานั้นน่ะเป็นบ้านคนย้ำว่าเป็นบ้านคนที่มีคนอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ไปตรงนั้นนะครับเพราะว่าการไปตรงนั้นแล้วไปถ่ายรูปแฉะๆอยู่หน้าบ้านคนอื่นมันคือการรบกวน สำหรับเรานะถ้าถามเราว่าถ้าเกิดมา Lausanne อยากจะให้แวะที่ไหน อันแรกคือ Cathedral ก็คือตัวโบสถ์มหาวิหารของ Lausanne นะครับสวยดี แล้วก็หน้าโบสถ์เขาก็จะมีลานให้เราดู วิวทั้งเมืองเลยแล้วก็เห็นเป็นวิวทะเลสาบเจนีวาด้วย แล้วก็ที่ต่อมาก็คือ museum โอลิมปิกนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็ตรงริมทะเลสาบเจนีวาก็สวยงามเหมือนกันครับ ทุกคน ริมทะเลสาบเจนีวาตอนเย็นเป็นไง เป็นไงโรแมนติกไหม ต้องโรแมนติกนะเพราะว่าเราเห็นคนจูบกันมา 2-3 คู่แล้วตะกี้นี้ ต้องโรแมนติกแล้วนะ ก็คือที่พูดเนี่ยไม่ได้อิจฉาหรอก <laughs> มาเปิดไวน์ของ Château de Chillon กันนะอ่ะอันนี้เป็น Blanc นะก็คือไวน์ขาว ใช่ไหม Blanc เนาะ
ขาวหรือเหลือง
Blanc Blanc
เขียว
Blanc
เอานะ
อือฮึ
หนึ่งสองสามกรึบ กรึบ
อ่ะ รับบทนักชิมไวน์ท่านหนึ่งนะครับ คนนั้น ก็คือถ้วยที่โรงแรมมีแค่ถ้วยกระดาษนี่แหละ แก้วเกยไวน์ก็ไม่ได้ซื้อของเขามานะ เอาถ้วยโรงแรมนี่แหละ ยังไงเอ่ย
สุสา
สีจะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องดูสีก่อนเนาะ แล้วก็ดมกลิ่น ดม กลิ่นแปลก
ไว้แดงพรุ่งนี้
ๆ อันนี้เป็นบลองเนาะ อันนี้เป็นคูส คูสก็คือเป็น ไวน์แดง ขวดเล็กๆ อันนี้เป็นลาเวอร์เนาะ เป็นของปี อันนี้เป็นของปี 2020 ลองชิม ไม่ค่อยขมนะ แต่มันแปลกๆ แปลงๆ
ตรงนี้แหละ ซูซ่าแอลกอฮอล์หน่อย
คือมันซูซ่า คือมันเหมือนแอลกอฮอล์ปกติที่มันซูซ่าตอนที่เรากินลงไปในลงคอใช่ไหม
อืม
แต่ว่ามัน
ก็ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่
จะหวานก็ไม่หวาน จะขมก็ไม่ขม จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก จียงจียง
เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสก็ไปลองกิน <laughs> สรุปให้อย่างนี้เลยแล้วกัน เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่ อยู่เด่นกว่ายุงฟาวอีกอะ ว่ากันว่าการเดินทางจะทำให้เราค้นพบตัวตนบางอย่าง และทำให้เราค้นพบ ความจริงเกี่ยวกับตัวเอง และเราก็ได้ค้นพบแล้วว่า
ชัยชนะจึงเป็นของเรา
ถ้าคิวยาวขนาดนี้กินข้าวไปเลยดีไหม